สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตู้โชว์เค้กรูปแบบใหม่ค่ะ ที่มีความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะคะ แล้วก็ตัวฐานเนี่ยเป็นสีดำค่ะ หน้ากว้าง เก้าสิบ เซนนะคะ แล้วก็ลึกด้านข้าง หกสิบเจ็ด เซนค่ะ มีไฟให้ด้านบน แล้วก็มีชั้น สอง ชั้น สามารถวางได้ สาม ช่องนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังของทั้งสองใบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น ประตูบานสไลด์แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มไล่ฝ้าในตัวนะคะ ดูที่ข้างล่างได้เลย จะมีตัวโชว์อุณหภูมิดิจิตอล มีปุ่มเปิดไฟ มีปุ่มเปิดเครื่อง แล้วก็มีปุ่มไล่ฝ้าค่ะ แล้วก็เสียงในการทำงานของเครื่องนะคะ ก็จะน้อยกว่า หกสิบ เดซิเบลค่ะ ตู้มีอุณหภูมิ สองถึงแปด องศานะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ มีโชว์อยู่ทั้งหน้าร้านทั้ง ห้า สาขาของเรานะคะ ที่นนทบุรี ที่กรุงเทพสายสอง กรุงเทพสายสามนะคะ แล้วก็กาญจนบุรีอีก สอง ร้านค่ะ หรือว่าจะโทรมาสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ ค่ะ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัวแอด แล้วก็คำว่า Modern Cool พิมพ์เล็กนะคะ M O D E R N C O O L วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ